เกิดเหตุโจมตีในโคโลราโด สหรัฐอเมริกา โดยใช้เครื่องพ่นไฟเถื่อน บาดเจ็บ 8 ราย เกิดเหตุโจมตีในเมืองโบลเดอร์ รัฐโคโลราโด สหรัฐอเมริกา เมื่อช่วงบ่ายวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ผู้ก่อเหตุเป็นชายวัย 45 ปี ใช้อุปกรณ์ลักษณะคล้ายเครื่องพ่นไฟเถื่อน โจมตีกลุ่มผู้ชุมนุมสนับสนุนอิสราเอล บริเวณถนนคนเดิน มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ 8 ราย อายุระหว่าง 52 ถึง 88 ปี และหนึ่งในนั้นอาการสาหัส โดยพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ระบุว่าผู้ก่อเหตุตะโกนว่า FreePalestine ระหว่างลงมือ ทางเจ้าหน้าที่ FBI ยืนยันว่านี่คือการก่อการร้ายโดยมีแรงจูงใจทางอุดมการณ์เหตุการณ์เกิดขึ้นขณะกลุ่มผู้ชุมนุมจัดกิจกรรม Run for Their Life เพื่อรณรงค์ให้กลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาปล่อยตัวตัวประกัน ทางด้านกระทรวงยุติธรรมสหรัฐระบุว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของคลื่นความรุนแรงในการต่อต้านชาวยิวที่กำลังทวีความรุนแรงมากขึ้น